เรื่องจริงที่เกิดขึ้นทุกวันและโทรเข้ามาถามกันทุกวัน วันนี้นะคะยก case study มาอีกหนึ่งเคสค่ะ เกิดเหตุรถชนกัน พนักงานสอบสวนลงความเห็นแล้วว่าต่างฝ่ายต่างประมาท ประมาทกันทั้งคู่หรือที่ภาษาชาวบ้านเราเรียกกันว่าประมาทร่วม แต่สิ่งที่ดีสำหรับเคสนี้นะคะ คือมอเตอร์ไซค์ มีพรบ และรถกระบะก็มีพรบ เหตุครั้งนี้มอเตอร์ไซค์ คนขี่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ คนซ้อนก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ในขณะที่กระบะคนขับบาดเจ็บ ผู้โดยสารสองคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ พรบเข้ามาช่วยเยียวยายังไงสำหรับ เคสที่ต่างฝ่ายก็ต่างประมาทนะคะ ผู้ที่ขับขี่คนขับนั้นจะเบิกได้เพียงค่าเสียหายเบื้องต้นเท่านั้นสำหรับคนที่เสียชีวิต พรบจ่ายเป็นค่าปลงศพให้ สามหมื่นห้าพัน บาท ในขณะที่คนขับที่ประมาทเหมือนกัน พรบจ่ายในเรื่องของค่ารักษาให้ สามหมื่น บาท ส่วนผู้โดยสารที่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในความประมาทนั้น ผู้โดยสารของมอเตอร์ไซค์ พรบของมอเตอร์ไซค์ จ่ายค่าปลงศพให้ ห้าแสน บาท และพรบของรถกระบะ จ่ายให้อีก ห้าแสน บาท รวมเป็น หนึ่งล้าน เช่นเดียวกันค่ะสำหรับผู้โดยสารของรถกระบะ พรบของรถตัวเอง จ่ายให้ ห้าแสน บาท และพรบของฝั่งคู่กรณีจ่ายให้อีก ห้าแสน บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านบาท และผู้โดยสารอีกท่านก็ได้สินไหมส่วนนี้เช่นกัน พรบของคันของตัวเองจ่าย ห้าแสน บาท และพรบคันของคู่กรณีเหมือนกันจ่ายให้อีก ห้าแสน บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งล้าน สิ่งนี้คือประโยชน์ของพรบ พรบเป็นประกันภาคบังคับที่กฎหมายบังคับให้รถทุกคันจะต้องจัดทำ แต่หากเคสนี้ถ้าไม่มีพรบ สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เงิน หนึ่งล้านของผู้โดยสารหรือคนซ้อนที่เสียชีวิตนั้น จะต้องมาเรียกร้องเอากับคนขับคนขี่ที่เป็นฝ่ายประมาททำให้เขาต้องเสียชีวิต แล้วสำหรับเคสนี้คนขี่เสียชีวิตเหมือนกันจะไปเรียกร้องกับใคร คำตอบคือทายาทของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องเตรียมเคลียร์เตรียมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ ฝั่งนี้ล่ะคะ ก็เหมือนกัน หากไม่มีพรบ หนึ่งล้านและหนึ่งล้านตรงนี้จะต้องไปเรียกร้องเอากับคนขับที่ประมาท คนคนนี้ต้องทำยังไงต่อไป ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมารับผิดชอบชีวิตของผู้โดยสารทั้งสองท่าน เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าพรบมีความสำคัญขนาดไหน พรบห้ามขาดเด็ดขาด ฝากติดตาม case study สำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลีทีมงานอาจารย์แดงค่ะ